บ่
ฮะ
อ้ายยังถามบ่แล้วค่าดองเจ้าถ้ามีคนมักฮักเท่าใด
สิบห้าล้าน
สิบห้าล้าน
อืม
สิบห้าล้านก็คนทุกข์คนยากก็ประหารหัวใจได้ แต่คนบ่มีอหลีถ้าเขามักฮักเขามาอยู่นำเฮาเลยนี่สิเอาเท่าใดอีกพวกนี้
เอาส่ำห้าล้านได้
ห้าล้านมาอยู่ได้เลย
ได้
โอ้โห นี่ <laughs> เอาทุกคนเด้อ เฮามาเบิ่งน้องสาวเพิ่นซอกอิหยังนี่ โอ้เก็บผัก เก็บผักอันน่ะหอม หอมอิหยังเขาเอิ้นนี่ล่ะ หอมอิหยังนี่
หอมจีน
หอมจีน
หอมเปรย์ก็ได้
โอ้หอมเปรย์หรือหอมจีนนะทุกคนเอ้ย <laughs> น้องสาวเพิ่นเก็บอะเก้ย โอ้ยไปเตะสวนลาว มันต้นเพิ่นปลูกไว้นี่ อิหยังเจ้าคือมุดได้มุดดีนะอยู่ไหน จะอีกเอาอิหยังอีกอยู่ป่าหกหกระว่างเลย ไปซอกค่า นี่เขตนอกนี่ก็มี โอ้ เฮ็ดงานอ้ายมื้ออื่นบ่ งานอ้ายดำบ่
แม่น
มื้ออื่นงะ มันมีงาน อ้ายของน้องสาวเพิ่นได้เอออ้ายเพิ่น อ่าเอาเมียแล้วก็ มีงานแต่งอยู่นี่นะทุกคนฝากติดตามงานแต่งเขตชนบทเด้อ งานแต่งชนบทชนเผ่ากะตู ว่ามันเป็น จังใดกันนะเออ เอาจังใดก็ฝากติดตามเบิ่งนำกันเด้อทุกคนเด้อ ตอนนี้เฮา ช่วยน้องเพิ่นเก็บ หัวคานี่ก่อน มื้ออื่นนี่มีงานมีบุญมีงาน เอาหลายบ่หรือเอาน้อย
หลาย
เอาหลายโอ้ปลูกเองบ่ล่ะ
โดย
เขาเจ้าปลูกเอง อยู่สวนเขาเลย สบายทุกคน <laughs> อยากได้อิหยังก็มีครบเบิดเลยอยู่สวนนี่ หอมปอมหอมเปหอมบัว หอมจีนเพิ่นว่านะ หอมเนาะหัวข่า เอาเอาเก็บสวย เขาเอาสิไปใส่ต้มใส่อบมื้ออื่น ใส่ลาบแหน่ จับไปเลยทักทายสบายดีได้ก่อนเด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็มาตามติดวิถีชีวิตน้องจอนเพิ่นอ่ะ คนดุมันคือเก่า <laughs> อือ เอาตัวนั้นเจ้าจับได้ไอ้จับตัวนี้แล้ว
โดยเอาเมือเลยสห
เอามือบ่เออไอ้ทาเจ้าก่อน ไอ้ ไอ้เบิ่งอยู่นี่ยานมีหนูเจ้าเนี่ยเจ้ายานหนู <laughs> อืม เยี่ยม โอ้จนสิหมดต้นเลย เพราะว่ามันลายแห้งอยู่นี่ เต็มแต่หัวคาเบิดเขตนี้นะ เอาบ่ต้องยานมีมากล้วยมาก นัด นี่ ภาษาลาวเอิ้นหมากนัด
โอเคครับ
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
เอากลับมาเลยกลับมาเลยจ้า เอา จับได้บ่ล่ะ
ได้อยู่
หมดแล้วบ่หั่น
หมดแล้ว
เอาเอาเอา โอ้สวนเพิ่นนี่ มากล้วยนี่ซ้ำสิเก็บกิน จังได้ก็ฝากเบิ่งงาน แต่งานเขตชนบทชนเผ่ากะตูได้เออ
ปานนี้ก็ได้
โอ้ปะนำกันอยู่นี่แล้วเฮาจะเอาไปล้างจักหน่อยแม่นบ่
เลย
เอาเอา โอเคสิเอาหยังอีก หมดแล้วบ่สิเอา
เอาเบิดแล้ว
มาสิจับแบก
ยังแต่อันนั้น
เอาหยัง
ใบอันนั้นใบขี้หูด
ใบมะ ใบขี้หูดอยู่ไสใบขี้หูด
มันบ่มีอยู่นี่
อันนี้บ่
บ่แม่นมันยังน้อย
ยังน้อย
เอาตัวใหญ่ๆไปเอามาใหม่
ใหญ่ๆบ่มี อยู่ไสตัวใหญ่ๆ
มันจะไปเอาทางนอกอ่ะ
อ๋อไปไปไปเอาก่อนไป ไปบ่
<laughs> อยู่มันไกลเด้
อยู่ไส
แถวพูน
ขี่รถ ขี่รถจักรไป ไปเอา ส่งเสือมายาวตากขวางทาง พลักพ่อใหญ่ไป สิล้างก่อนบ่
แม่น
โอ้ เครื่องไผเครื่องเจ้าวะ
บ่แม่น ผู้ใดเครื่อง
<laughs> เครื่องล้านบ่
คือสิแม่นนะ
เจ้าล้างอยู่นี่เลยเจ้าสิปะอยู่ไสบ่นี่
ไปเอาสามมา
เจ้าขึ้นสิไปเอาซ้ำบ่
เลย
เอาเอาไปเอาได้
ล้างมือก่อน
เออเออ ไป เดี๋ยวมาแล้วเอาซ้ำแล้ว เออถ้าไปบอนไกลจังหน่อยอาจสิพาไปขี่รถจักรก็ได้
ที่ลืมเอามีดโอ
โอ้เนาะ ขึ้นไปเอามีดอีก
แม่น
<laughs> อ้าวตรงปะได้นี่ทุกคนเลย สบายบ่ได้ซื้อหยังได้ส่วนเขา มันก็ใหญ่เติบเลยอยู่นี่นะ ผักต่างๆสารพัดสารเพบีเบิดนี่ เห็ดสัวบ่ หมักม่วง เอาทุกคน สุดยอดเลยส่วน กระเจ้า นี่คือบรรยากาศ พาทุกคนเลาะชมหน่อยนึง โอ้กำลังแดดแน่จักหน่อยแล้วก็มีเมฆขาวๆคือฝนสิตกแต่บ่ตก อีอีพอไปยังหัน
ฮะ บ่ฮู้บ่ได้ถาม
ไม่ได้ถาม
ฮะ
ยังยัง
บ่
โอ้เพิ่นสิไปเอาบ่
โอ้โหจันคือสิแม่น
เออ
ออกเบอร์อายเปียกเด้อ
เอ้ยบ่เป็นหยัง
จักหน่อยจังว่าเอาเอามาก่อน
เออไอ้ยอมไอ้ยอมเปียกอยู่กับเจ้า <laughs> น่าจะพอเนาะคาน
หืม
พอบ่พอก็ย้ามันเนาะเอาแต่ซ้ำนี่ว่า
มันอยู่ไกลๆมันบ่พอไปตัดอีก
เออเออ แม่นแหละ ใจเย็น อืมผู้อื่นน่ะแต่งงอกแต่งงานหมด ส่วนน้องจอนยังบ่ฮู้ น้องสาวเพิ่นที่อายุน้อยก่อนลาวมีลูกหนึ่งคนแหละ อ่าเด้อ เอฟ ซี เด้อฝากติดตาม น้องเพิ่นแน่นะ ให้กำลังใจน้อง สาวเพิ่นแน่ยังโสดอยู่ คือทุกคนเห็นคลิปเมื่อวานเมื่อซืนนี่แหละปล่อยนะ เออ ตอนเมื่อวานนี้เฮาก็ไปเก็บหมักเพชร ไปกับทุกคนเลยกับน้องจอนเพิ่นนะ หลังจากเฮากลับมาแต่เก็บหมักเพชรมื้อนี้ก็มีงาน อ่าอ้ายลาวอีกนะ พอดี กาเกียม ในมื้ออื่นนั่นแหละจึงมีแต่ว่าเขาก็กาเกียมแต่มื้อนี้ งานแต่งเขตชนบทชนเผ่ากะตูทุกคนอัด ยังบ่เคยเห็นบ่เคยฮู้ เออ ว่าเป็นแนวใดนะทุกคน แต่ละชนบทแต่ละที่แต่ละบ่อนนี่บ่คือกัน มันมีอีหยังแน่นะในหันนะคนนี่มันเป็นแนวใดนะเออก็ฝาก ติดตามเบิ่งนำกันเด้อทุกคนเด้อ เฮาก็ตามติดวิถีชีวิตน้องสาวเพิ่นทุกมื้อให้ทุกคนได้รับชม เออ น้ำนี่เขาบนเขาไปเอานี่ไกลบ่
ใจ บอนบอนน้ำ
โอ้ น้ำนี่ไกลแต่ใจนี่บ่ไกลเนาะ
แม่
ถ้ามีคน
ใจไกล
<laughs> ถ้ามีคนมาหักมักน้องในใจบ่ไกล อายุก็พร้อมแล้วยี่สิบสองปีแล้ว บ่ถ้ามี เอฟ ซี สนใจนี่สามารถติดต่อน้องได้ทางใด
เฟซบุ๊ก
Facebook มีโทรศัพท์บ่ตอนนี้บ่
บ่มีอ๋อ
โอ้บ่มีแล้วเนาะ เฟซโทรศัพท์เก่าเด้ เออขายแล้ววะ
แล้ว
เออไปแล้ว บ่แม่น
ไปอยู่นำเขาแล้ว
เออไปอยู่น้ำเขาแล้ว น้องสาวเพิ่นบ่มีโทรศัพท์ มี เอฟ ซี อ้ายผู้หนึงนะ ทางอเมริกาว่ะ ถ้าให้อ้ายทายผู้สาวทางใดก็ขอเฟซขอเบอร์นำเขาแน่ ขอจังได๋บ่มีโทรศัพท์เนาะล่ะเนาะเออ น้องสาวเพิ่นยังบ่มีโทรศัพท์ บ่มีผู้ใดถ้าผู้ใด ใจดีนะใจบุญอยาก อ่าติดต่อน้องเพิ่นนะ หากมักน้องเพิ่นก็ อ่าสามารถซื้อช่วยน้องเพิ่นได้นะ อ้าวคนเอามื้อนี้เฮาก็ คือเว้าแหละ ล้างผักล้างหญ้า ช่วยน้องเพิ่น <laughs> โอ้บรรยากาศดีมื้อนี้ เมื่อวานนี่ฝนตกเนาะ
แม่น ตกตอนแรก
อืมๆ น้ำนี่คุ้นเพราะว่าฝนตกเมื่อวาน อ้ายยังบ่ได้อาบน้ำ โอ้ยเว้าจน เอฟ ซี ได้ยิน <laughs> โอ้ นึ่งข้าวตอนแรกวะ
แม่น
ครอบครัวเฮาหลายคน นี่ เออบ่แม่นบ่เขาซื้อหรือว่าเขาเฮาเองวะ ตัวนี้เนาะเขาเขาปลูกเนาะ
อันนี้บ่ เขาปู
เอ้าเขาตัวใดก็ปลูกหมดเลย <laughs> ทำไมเนาะเออ
<laughs> เขาให้โอ้บ่อืม
<laughs> อาโกย เขาปลูกเขาตัวใดที่บ่ปลูก <laughs> อืมมื้อนี้น้องเพิ่น คือบ่เห็นเจ้าพักผ่อนนี่ล่ะ มีแต่เฮ็ดเวียกเลย <laughs> โอ้ คนขยัน โอ้อายเพิ่นมาแล้วได้บัดนี้ <laughs> อิหยังล่ะ
ว่าสิซื้อของเกาะ จะสองมัดลืมซัก
อ๋อ อืมแนวง่ายแนวนั้นเลยเพิ่นเฮ็ด เต็มได้ล่ะบ่เต็มบ่
เนาะ
โอ
พอดี้เลย
เคยมาแต่ละเทื่อเนาะบ่บ่เต็มเนาะ โอ้น้ำนี่เปิดปะไรอันนั้นขี้ฝุ่นนะเพราะว่าฝนตกอยู่เขตเขตนี่นี่เวลาฝนตกแล้วน้ำมันขุ่นปะเออโจ้เต็ม
มื้ออื่นนั่นจอนไปแน่ตอบใส่บอกเขาไปนึ่งข้าวแต่เช้าเพิ่นผู้เจ้ามาเขา
เออ แม่นเลย
แต่พุ่นบ่แม่นได้ข้าวสุกข้าวสารนี่เขาสิเอามา
<laughs>
เขาบอกไว้
อุ้ยขอโทษเด้อ
เพราะ เพราะว่ามื้ออื่นเป็นงานของอ้ายเพิ่นเลยเออฝากติดตามเด้อทุกคนเด้อมื้ออื่นมีงานได้
เขาบ่ได้เอามาดอกข้าวสุกแต่พุ่นเขาเอามาเอามาเดียว
มีงานแต่งในมื้ออื่น
เขาจะเอามาข้าวสาร
ฝากติดตามเบิ่งอ่างานแต่งเขตชนบทได้เออ
นั่นแหละ เอาเข้าตัวนี้แบบเอามา
ตัวอันนี้กิน
มาไว้เลยมาไว้เลย
เฮากินมื้อนี้ได้
นึ่งแต่เช้าพุ่นยันบ่ทัน
เยี่ยมมาได้ซอกฟ้าอัดบ่
แม่น
ตัวนี้บ่ได้บ่ล่ะ
ใช่ก็
กะ
บ่
บ่ได้ภาษาเขากะแต่ว่าบ่เลยเออบ่ได้หรือว่าบ่มีหรือว่าบ่ซื่อนะกะโอ้ตัวนั้นเนาะ
อันนี้ก็บ่ได้
บ่ได้
มันมีตัวอันหนึ่ง
เอาตัวใดมันได้ มีมีตัวอันนึงอันอันซองบ่มีบ่ <laughs> แต่ว่ามีอันอันนึงเพื่อปกได้
ชื่อใส่อันหนึ่งค่ะ
แต่ว่าเฮายังซอกบ่เห็นเออเยี่ยมตัวนั้น
นี่
เรียบร้อยบาดนี้อืมดุเด้คนคนเองยังดุกระเดกระดอ <laughs> อายมโอ้เรียบร้อยแล้วบาดนี้รอท่าจังหวะที่สุกแล้วบาดนี้เจ้าสิเฮ็ดหยังอีกบาดนี้บ่เห็นเจ้าพักเจ้าเศร้าเนาะให้กำลังใจน้องคนเด้อ เอฟ ซี เด้อนะน้องคนดุนะน้องคนดุคนสวยคนขยันวาสนาผู้ใดอนาคตโอ้โหอันนี้ไม่ใช่แม่บ้านนะเป็นยังสาวโสดอายุยี่สิบสองปีโอ้โหจะทำอะไรต่อน้องอืมมีอะไรให้ช่วยไหม
อืม
ไม่มี
นะ
โอ้ <laughs> เอา วังเช้านี้ก็เห็นเจ้าไปหาผักหาหญ้าหานี่หานั่นหานู่น แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่อยู่นี่ โอ้โห ถ้าผู้ใดที่ได้เอาน้องเพิ่นแล้วแล้วโหเวียกบ้านอิหยังต่างๆเวียกเฮือนฮู้เบิดเลยนะ อิหยังใบขี้หูดบ่แม่นเนาะ
ใบขี้หูด
ใบขี้หูดอิหยังคือใหญ่แต่
ใบขี้หูดบ้านเฮา
โอ้ใบขี้หูดรุ่นใหญ่ ตัวน้อยเลยแต่ว่าใบมันใหญ่นะอืมนี่เพิ่นล้างถ้วยล้างบวงคือบ่ให้อ้ายซอยแหน่
อืม
บ่มีบ่สิให้อ้ายซอยบ่
บ่มี
บ่มีให้เบิ่งบ่
ให้เบิ่ง
โอ้
เบิ่งอย่างเดียว
เอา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 เบิ่งอย่างเดียวเพิ่นว่าไม่ต้องซอยก็ได้จะมาจะได้อีกซอกสไลด์ไม่ใช่
เขาตอบมาขนาดนี้ก็กันหนึ่งเขาจำเบีย
ล้างถ้วยในแนวใดภาษากระตูเอิ้น
เร็วอ
กระตูโอวะ
เร็วอ
เร็วเร็ว
เร็วโอ
เออเร็วเอา
เร็วโอขึ้นมากระตูโอ โอ้ยทุกคนเลยคนเฒ่าเริ่มฟังยากแล้วทุกคนเลย เขาอายุเขาจะเจ็ดสิบแปดปียังบ่ฮอดอ่าสามสี่สิบปีขนาดนี้ก็ยังเริ่มหูเริ่มมัวแล้วแล้วแล้วบ่นี่
แล้วแล้ว
จะทำอะไรต่อ จะไปไหนต่อ
ไม่มีอะไรจ้ะ
โอ้โห เอาทำการบ้านจนเสร็จ นี่ สังเกตน้องเพิ่นเนาะบ่มีเวียกเฮ็ดก็หาเวียก โอ้โห <laughs> บ่มีเวียกก็หาเวียกเนาะคนเดี๋ยวนี้เบิ่ง
เอ๊ะอยู่นี่มี อียังมักเผ็ดโอ
<laughs> โอ้มีบักพริก ว่าบักพริกมื้อนั้น
นี่
ไม่
อยู่นี่
โอ้จะไปเสื่องมันอยู่ไส
<laughs> ยังอยู่นี่มักเผ็ดมือนั้นเด้
โอ้ยบักหลายๆอยู่นี่โอ้โห
นี่
มันพริกนะ ตอนที่ว่าน้องกับเราไปเก็บมื้อนั้นเลยเออ <laughs> มันยังเสื่องซ้อนอยู่หั่น นี่อันนี้ก็รอทาเกียม ก่อนนะ เดี๋ยวมันสุกก่อนทุกคน โอ้หลายเซ้ยเนาะ ซัมนี่นี่อยู่สารวันอ้ายเคยซื้อประมาณ สิบพัน
สิบพัน
แม่นเขาขายรุดแหละทำไมเขาบอกประมาณ สิบห้าพัน ขายรุด อืม อ้าว สอกหาเวียกจน อ้าวสอกจนได้แล้ว <laughs> เอาอย่างอีกจะสิสอกเห็ด นะ
บ่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอ
ถ้าเบิ่งเขาสุกต่อ
ถ้าเขาสุก อืมข้อยว่าแล้วทุกคน บ่มีเวียกเพิ่นก็หาเฮ็ดเด้เพิ่นอยู่บ่เป็น <laughs> เอาเอา เอาบัดนี้ อ้ายว่าแล้วหนีหนีหนี <laughs> กระติบชมเกาะที่นี่ เขตชนบท เราสังเกตกระติบเข้าเขาเจ้า เพื่อแขกคนมา กะครอบครัวเขาหลายคนแน่เออ เอา ฝนตกสิไปทิ่มขี้เหงื่อบ่
อืม
จะสิไปทิ่ม ไปทิ่มทางใดฝนตก
นี่เด้
อยู่นอกนี่บ่ อ๋อ ฝนตกเลยเขตชนบททุกคนเลย ไปไสบ่ได้เลย น้องผู้นี้เพิ่นก็บ่มีเลขโทรศัพท์จะติดต่อได้เออ บ่มีเบอร์โทรจะติดต่อและบ่มี Facebook โทรศัพท์เราเพพังแล้วก็บ่ได้ถ้าเพิ่นจะซื้อโทรศัพท์หน่วยใหม่เครื่องใหม่ก็ เฟซก็ต้องได้ตั้งใหม่ เอา เพิ่นเก่ง <laughs> เป็นโป่ง ก็จะ ให้เป็ดให้ไก่ พักผ่อนได้หรือเปล่านี่
ได้
โย่ เพิ่นเจ็บจนได้พักผ่อนหาแล้วไปหยุดบ่เซาเลย โอ้ยเริ่มหนาว
<laughs> แต่ว่าลืมถ่าย
<laughs> อันนี้แหละน้องปิมบ่แม่นหลานปิมเจ้าหั่นจนย้านอาย
สับครูให้บัตร
อิหยังครูให้บัน
อาจารย์ครูสอนนะเฮีย
อ่า โอ้ อยู่ไส
อยู่ในบ้าน เขาเลี้ยง
เป็นหยังล่ะ
เขาไปเลี้ยงเรา
ไปเลี้ยงแล้ว
แม่นตอนแรง
โอ้เออเปิดไฟเลยเอาเลย เออโอ้เปิดไฟมันจะสว่างเลยคักนะ เอาเราทาจังหวะที่เข้าสุกเด้อ ก็น่าใครได้ตัวนี้โย่ ได้เห็นคนงามแล้ว เขาฮู้เฮาได้ เมื่อกี้ก็เจ้าบ่ได้เปิดไฟทุกคนเลย ก็เลย บ่ได้เห็นหน้าตาชัดปานใด ไอ้ยิ้มให้ละลายให้ใจ เอฟ ซี แน่ <laughs> แนมกองที่เวลายิ้มนี่ตอนตอนไฟมาล่ะ
อาย
<laughs> น้องเพิ่นอายแล้ว เออถ่ายลายถึงหวานนี่ทุกคนเลยเพิ่นก็อายแล้วนี่ เออ <laughs> คนอิหยังอายกันดอก เอาเอา นี่
<laughs>
<laughs> โอ้โห ตามติดวิถีชีวิตสาวบ้านป่านะคนเด้อ เอาตามติดวิถีชีวิตเพิ่นต่อแต่ว่า เฮาก็ไปพักผ่อนก่อนทุกคนเลย เอาแค่นี้ก่อน
ฮะ
อ่ายังทำบ่แล้วค่าดองเจ้าถ้ามีคนมักฮักเท่าใด
สิบห้าล้าน
สิบห้าล้านโอ้
อืม
สิบห้าล้านก็คนทุกข์คนยากก็ประหารหัวใจได้แต่คนบ่มีอะไรถ้าเขามักฮักเขามาอยู่นำเฮาเลยนี่สิเอาเท่าใดอีกพวกนี้
เอาซ้ำห้าล้านได้
ห้าล้าน มาอยู่ได้เลย
ได้
โอ้โห ขอแต่เอาจริงจังเนาะ
แม่น
อย่าหลอกลวงเอาไปดูแลได้
จริงใจ
โอ
โอเค้
ค่าดองห้าล้านถ้าว่ามาอยู่ได้ถ้าว่ามาแต่งแบบเอาเมื่อบ้านนี่สิบห้าล้าน เอาเฮ็ดหยังตำบักหุ่ง
อืมไอไอไออยากกิน
อือให้เอ่ออายกระดำ
ไอดำบอกต้อง
เอาทุกคนเอ้ยขอขอบอกขอบใจทุกคนเด้อ ขอฝากติดตามอ่ะ ตามติดวิถีชีวิตอ่าน้องสาวเพิ่นได้ นี่น้องสาวคนสวยคนดุคนขยัน โอ้ เอาขอสิ้นสุดเพียงแค่นี้เด้อทุกคนเด้อ